Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับผมเบิ้ลที่ปรึกษาการขายบริษัทเอเบิลมอเตอร์ปากเกร็ดนะครับวันนี้เรามาดูรถนะครับรุ่น Pajero นะครับผมที่จะ นำเสนอก็คือมีสองรุ่นด้วยกันนะครับ ก็เป็น Pajero Elite Edition นะครับ มี สองรุ่นก็คือหนึ่งกับสองกับสี่แล้วก็มีด้วยสองสีนะครับสีสีดำกับสีขาวหลังคาดำนะครับผมความพิเศษของตัวนี้ก็ อันดับแรกก็ด้านหน้านะครับด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำเงาจากโรงงานนะครับพร้อมด้วยโลโก้ Pajero Sport นะครับผมติดตั้งจากโรงงาน นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมจะเป็นชายหน้าครับผม จะทำสี ดำนะครับตัดกับสีขาวมาเลยนะครับผม ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับผม มาพร้อมด้วยทำสีดำมาจากโรงงานนะครับผม อ่าครับผม ส่วน ด้านบนนะครับหลังคาก็ทำราวหลังคาเป็นสีดำเงานะครับพร้อม ในส่วนพื้นหลังคาก็ทำเป็นสีดำเงาครับผมจดทะเบียน อ่าเป็นสีขาวหลังคาดำจากโรงงานเลยนะครับผม ครับผมมาดูด้านในนะครับผม ด้านในครับ ก็จะมีทางขึ้นก็จะมีสครับเพจแบบจะ มาจากโรงงานนะครับส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะนี้ความพิเศษก็ จะสะท้อนความร้อนได้ดีนะครับผมโคเร่โมเดเร่นะครับ แล้วก็ ทุกรุ่นนะครับจะได้แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีกล้อง บันทึกภาพหน้านะครับมาจากโรงงานนะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมีจอจอเพดาน สิบสองนิ้วนะครับผมพร้อมด้วย หูฟังไร้สายอินฟราเรดสองตัวนะครับ ส่วนอ่าจะมีปลั๊กเสียบไฟหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับพร้อมด้วยที่เสียบ ยู เอส บี สองจุดด้วยกันนะครับผม ที่นั่งนะครับ มีที่พักแขนนะพร้อมด้วยที่ วาง ขวดน้ำนะครับพร้อมที่รองหยดน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษมากสามารถปรับเบาะด้านหน้าได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม อ่าเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ใช้ได้แบบระบบฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับผม ก็มีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะครับ สามารถพับเบาะราบได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทำให้ อ่าสามารถที่จะวางของอะไรได้ความจุ สะดวกสบายครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เตือนกะระยะถอยหลังนะครับ แล้วก็มีชายพิเศษนะครับ ชายล่างกันชนเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัว Elite นะครับ จะทำแตกต่างกับรุ่นธรรมดา ครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาทดลองขับได้ที่ Able Motor ปากเกร็ดนะครับ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นแนะนำเลยก็คือ หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ดาวที่ ยี่สิบห้า เริ่มต้นดาวที่ ยี่สิบห้า ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือ ลูกค้าเก่าของมิตซู หรือถ้าเป็นอาชีพพิเศษ หรืออาชีพราชการนะครับ รับส่วนลดพิเศษนะครับ ลองมาคุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ